สวัสดีครับพี่น้องปองไป สุภูสุขคนนะครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี คุณออฟฟี่ครับสวัสดีคุณออฟฟี่ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี เอฟ ซี กุ๊กแต้สตูดิโอสุภูสุขคนนะครับพี่น้องปองไปนะครับวันนี้เราก็อยู่ที่ อำเภอเดชอำเภอเดช วันนี้สิไปเมืองนาค เด็กข่าวว่านาคเพิ่นสิบวช นาคออยนาคออยออยแสงสิน ก็ได้ว่า อัน นาค เสือเหลือบ่ว่า ว่าสิมา อัน เฮ็ดบุญ เฮ็ดอิหยังเขาเอิ้นเนี่ยเขาเอิ้นพวก เฮ็ดศีลกินทานนะมันว่าอันอุดหนุนเสือเพิ่นก็จะไปซอยบุญซอยหยังจังซี่นะก็อยากอยากได้เสื้อนาคเพิ่นน่ะนะ ก็เลยว่าสิมาหานาค เพิ่นก็อยู่ในเดชนี่นะครับบ้านใกล้ชิดติดเที่ยงกันนะผมนี่ล่ะ ไปพี่น้องไปถามนาคแม่ง มาหอดวัดแต่พี่น้องมาหอดวัดเนี่ยแต่ว่าท่านหนึ่งหูว่า ออยแสงสินอยู่กุฏิไหนที่ว่ามามอบนาคเนาะอยู่หม่องใดเนาะบัดนี้ อืม อันพี่เน่นพี่เน่นถามเนี่ยอัน ออยแสงสินเพิ่นอยู่ไสก็ อยู่หม่องไหน โอ้ครับผม ขอบคุณมากมากครับ อ๋อมาหอดวัด วัดบ้านตลาดครับสิริสารคุณนะครับอำเภอเดช จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เออมาแล้วมาแล้วฮอดแล้ว หรือว่าเมืองนาคหมอบนาค นาคเพิ่นอยู่จังไดนะครับ วัดกลางเมืองอำเภอเดชนะครับ สิริสารคุณนะครับ นี่ บรรยากาศประมาณนี้แล้วครับอืมกำลังมีการ บำรุง นะครับ เฮ็ดนั้นเฮ็ดนี้นะครับมีสร้างนะครับ หลวงพีนะครับเพิ่นก็กำลังเฮ็ดงาน กำลังทำนั่นทำนี่นะครับพี่น้องปองไปอ้าว เอาพี่น้องก็ฮอดแล้วครับ วัดสิริสารคุณนะครับอำเภอเดชอุดมนะครับ วัดบ้านเจ้าของเนี่ย ในอำเภอเดชนะครับ อันนี้คือรถออยแสงสีหน้ารถหน้ารถหน้า กำลังท่องกำลังหัดท่องอยู่นะ หัดท่องบวชหยังไงคัดอันคำบวชคำหยังเพิ่นนะเนาะ
ราทัง สัพพังอปราทัง ขมะขมะขมะขเมขมะทะเมพันเตมะยากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตพัง สามินากตังปุญญังไมหังทาตพังสาธุสาธุอนุโมทามิ
มาอีกกาสา
กาสะวันทามิพันเต ทามิ
โอ้สวัสดีครับสวัสดีคุณออยแสงสินครับสวัสดีพระอาจารย์ครับเมื่อนี้ก็ เนี่ยเพราะมึงหนักเป็นกรั้ง
สอนหนักสอนหนัก
สอบหนักอยู่ฮะ โอ้นาคออยแสงสินกับนาคไอ้
บอย
บอย นาคบอยออยแสงสินโอ้ย
คือการสอน อาว่าอุกาสะ
อุกาสะวันทามิพันเต สัพพังอปาราทัง ขมะทะเมพันเตมยากตังปุญญังสามินา อนุโม อนุโมทิตพัง สามินากตังปุญญังไมหังทาตพังสาธุสาธุอนุโมทามิ
มาอีกอุกาสะ
อุกาสะวันทามิพันเต สัพพังอัปปราทัง ขมะทะเมพันเตมะยากตังปุญญังสามินา อนุโมทิตพังสามินากตังสามินากตังปุญญังไมหังทาตพังสาธุสาธุอนุโมทามิ
เออ มาได้อยู่ตัวเนาะ
มันมีแหล่งที่ว่า
เออมาเลย
เอา เอฟ ซี เพิ่นอยากอันซอยบุญซอยคุณคุณออยแสงสินครับ อันเสือเป็นเด็กก็เฮ็ดจังได๋
หายอย่างนี้ครับหายอย่างนี้
เสือมีตัวร้อยร้อยตัว
เสือไม่หน่อยตัวครับ
โอ้เฮ็ดจังได
ครับเอามาหั่นกันแล้วแต่เลยครับ
เนี่ยเอา เอฟ ซี ครับ เดี๋ยวผมจะลงคลิปนี้มือแรกนะครับท่านกับท่านว่าท่านกับ
เออผู้ใดมาควรไหน
สาธุเนาะเอาเฮ็ดบุญน้ำกันซะอ่ากันผู้ท่านกับได้ผู้บ่ท่านกับ
บ่เป็นนะ
ก็บ่มีหยังครับผม
แต่ว่ามีสำคัญ
เพิ่นเฮ็ดแค่ร้อยตัวครับพี่น้องปองไป
เดี๋ยวแนวอื่นไหมีแนวอื่นไหอยู่
พาอาจารย์หน่อย
สิบวชซิ่งเสียงเจ้าอาวาสครับ
อย่าอย่าสิให้ได้ออกข่าวเด้อ
คือคือคือไปแล้วปากกระตุก
กาโนะกาโนะ
กระโดด
กาโนะ
ว่าไป
อุกาสะวันทามิ ภันเต สัพพัง อัปปะราทัง ขะมะทะเม ภันเต มะยากะตัง ปุญญังสามินา อนุโมทิตพัง สามินากะตัง ปุญญังไมหัง ทาตพัง สาธุสาธุอนุโมทามิ
เอาพี่น้อง บ่รบกวนให้นาคเพิ่นส่อง อ่าในการบวชนะครับ อ่าสำหรับผู้ใดครับ ที่อยากเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลกินทานกับคุณออยแสงศิลป์นะครับ กะ นะครับ เดี๋ยว เมียนมาเดี๋ยวผมสิส่งลิงก์บัญชีเนาะผมก็บ่เคยเฮ็ดผมก็บ่เคยส่ง บัญชีอิหยังให้จั่งซี้นะครับ ถ้าผู้ใดอยากอั่นเฮ็ดบุญนำเนาะครับ พี่น้องต่อไป ผมก็สิส่ง อ่าเลขบัญชีของท่านออยอ่าของนาคออยแสงศิลป์ให้นะครับแล้วก็แล้วแต่ผู้ใดสิเฮ็ดนำนะครับ ผมก็บ่ได้ ขัด ศรัทธาขัดหยังนะครับเฮ็ดบ่เฮ็ดก็แล้วแต่ท่านนะครับก็ อันอันนี้ก็ฝากถึงผู้ใดที่เฮ็ดนำครับ ผมก็สิเฮ็ด ส่งเลขบัญชีอิหยังให้ประมาณนี้นะครับ อ่ะหาครูอ๊อฟปะไปบ้านออยแป๊บนึงครับ เดี๋ยวค่อยกลับบ้านเฮาครับ ครับพี่น้องตอนนี้เฮาก็อยู่บ้านที่ บ้านที่เลขที่ สามแปดเก้า หมู่สองบ้านตลาด เมืองเดชอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานี โอ้ โลโก้ออยแสงจินพี่น้อง ไปเข้าไปข้างในสิมีไผเนี่ย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครับ สวัสดีพี่ชายแล้วก็ ออยแสงจินครับผม สวัสดีแฟนน้องนันด้วยครับ นะมาบอกบุญ พี่น้องให้น้องนั่นเป็นคนบอกซะ เดี๋ยวจีปักเอ่อเลขบัญชีของน้องนั่นไว้ในอันนี้นำนะให้น้องนั่นเป็นคนบอกครับ
มัน
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตบอกบุญนะคะ วันที่ หก พฤษภาคม หกห้า แล้วก็จนถึงวันที่ เจ็ด พฤษภาคม หกห้า นะคะ เป็นงานบวชของไอออยแสงศิลป์ค่ะพี่น้องคะวันที่ หก อ่าช่วงบ่ายนะคะ เริ่มปลงผมนาคนะคะ ร่วมพี่น้องมา เอ่ออนุโมทนาบุญตุ่มห้อมบุญกันที่บ้านพี่ออยนะคะปลงผมนาคออยนะคะ บ้านช่วงสี่โมงเย็นเฮากับจะสู่ขวัญนาค ช่วงแรกหาโมงครึ่งนะคะเฮากับสวดมนต์นะคะ มีพระมาเก้ารูปด้วยกันนะคะ แล้วก็วันที่เจ็ดช่วงเช้าตักบาตรเช้าร่วมกันค่ะพี่น้องให้บุญ ตักบาตรร่วมขันนะคะ หลังจาก ตักบาตรเสร็จอ่ะพระฉันเศร้าเสร็จเฮากับแห่นาคออยเข้าโบสถ์ค่ะบานนี้พี่น้องม่วนกุ๊บค่ะ
อืม
อ่าน้อยหนึงเนาะวันที่หกตอนเย็น ก็มีเวทีเด้อพี่น้องย้อนกลับมาว่าบ่หันบ่ได้บอกเพราะว่าผู้ใหญ่นั่งอยู่ข้างๆนะคะ <laughs> มีหมอร้องหมอลำค่ะบ่ว่าจะเป็นอาจารย์กุ้งสุภาพรสายรักอ่าบ่ว่าจะเป็นศิลปินดังอีกหลายๆท่านนะคะ มาร่วมงานของเฮาใน อุปสมบทนะคะนาคออยแสงศิลป์นะคะ บ่แม่นว่าบวชผู้เดียวเด้คุณพี่
บวช
นาคคูนาคคู
หน้าครู
นาคคูนะคะ ก็จะมีอ่านาคบอยอีกคนนึงนะคะ เป็นนักร้องรถแห่ของพี่ออยแสงศิลป์นะคะก็มาร่วมบวชนำกันนะคะ เป็นนาคคู นะคะนาคคูบวชสองคนค่ะ เรียนเชิญทุกท่านนะคะ ผู้ใดที่เห็นคลิปนี้ก็มาร่วมอนุโมทนาบุญนำกันนะคะ มาร่วมตักบาตรมาร่วมปลงผมนาคส่วนผู้ใดบ่ได้มาเอ่อก็สามารถที่จะส่งเหรียญโปรยทานอ่ามาร่วมบุญนำกันได้นะคะ บ้านเลขที่ สามแปดเก้า หมู่ สอง บ้านตลาด ตำบลเมืองเดช อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ รหัสไปรษณีย์ สามสี่หนึ่งหกศูนย์ นะคะ เบอร์โทรศัพท์ใส่มานำเด้อ เดี๋ยวเพิ่นสิส่งมาบ่ฮอด ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หก สอง สอง หก สี่ สอง นะคะพี่น้อง และก็หมายเลขบัญชี เดี๋ยวขึ้นให้ตามหน้าจอนี้นะคะ
แม่นแม่น ห้าห้าห้าผู้เพิ่นอยากโอนอยากหยังซอยจังซี่นะครับ
อ่า อ่า โอนมาแล้วก็
ส่ง
ส่งสลิป
ส่งสลิปแม่นครับ
มาในใต้คอมเมนต์เลย
ครับ
บ่ว่าสิเป็นโพสต์ใดก็สร้างมาในเฟซของนันทพรสายรักหรือโพสต์ของออยแสงศิลป์หรือว่าบักขามเปียกที่ศักรินทร์นะคะว่า
ครับ
อ่าโอนร่วมอนุโมทนาเนาะ
ครับผม
แล้วก็ ใส่ชื่อมานำนะคะพี่น้องเพราะว่าเฮาสิเขียนเอาเบิดทุกคนทุกบาททุกสตางค์บาทเดียวก็เขียน หลังจากงานเสร็จเฮาสิโพสต์เรียงหลาดฝาดชื่อเจ้าภาพทั้งเบิดสุผู้สุคนนะคะบ่ว่าสิเป็นเจ้าภาพเหรียญโปรยทานก็ตามบ่ว่าสิเป็นเจ้าภาพผู้พ้นโอนปัจจัยมารวมเป็นเจ้าภาพนะคะ ห้าบาทสิบบาท เอาเบิดทุกบาทเป็นเจ้าภาพนำกันค่ะพี่น้องคะ สาธุค่ะ
อ้าวพี่น้องปองไปสำหรับสำหรับผู้ใดสิอนุ อนุโมทนาบุญนำเพิ่นเนาะครับกะอ่าอย่างที่คุณนันทพรเว้าไปนะครับ ว่าให้โอนผ่านนั่นผ่านนี้หรือสะดวกทางไหนก็แล้วแต่ท่านเนาะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ อนุ เข้าเอิ้นหยังนะ
อนุโมทนาสาธุค่ะ
อนุโมทนาสาธุกับนาคออยแสงศิลป์กับนาคบอยเด้อพี่น้องปองไป
อนุโมทนา อนุโมทนาบุญนำกัน
มีเสื้อนาคด้วยนะคุณพี่ลืมพูดไปนิดนึงมีเสื้อนาค
อ่าเอามี
มีเสื้อนาคนะคะ
มีมีเท่าไหร่เขาเขา
ร้อยตัว
โอ้ยท่านวะน้องพี่น้อง
ร้อยตัวเฮ็ดบ่หลายเพราะว่า กะว่าเอาหน่อยๆแขนๆใส่ไปนี่นะช่วงแห่นาคไปนี่นะถ่ายรูปงามๆนะคะแต่ว่าผู้ลางคน
ครับ
เดี๋ยวจะบังที่เดียวกัน
เพิ่นบ่ได้มาเพิ่นก็โอนมาจองซื้อ
แต่ว่าคนที่ว่า
เรียบร้อยนะคะ
นะโอเค
สำหรับท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ทางเฟซหรือว่าโทรมาเบอร์โทรศัพท์ที่เฮาขึ้นไปก่อนหน้านี้
ก็คนเจอคุณยาครับ
เอาพี่เอาพี่
ก็ได้เลยค่ะ
ฟัง
ครับผม อ่ะเอาพี่น้อง เอาซ้ำนี่เรามาฝากมาบอกบุญพี่น้องปองไปนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ผู้ใดเห็น แล้วก็อยากเฮ็ดบุญหรือว่าอยาก อันนี้นำกะ เนาะในวันข่อยก็หลงคำเว้า เว้าหลายใหญ่ห่างข่อยคือกันโอ้
ลืมหยังลืมหยัง
เป็นเว้าบ่ออกอ่ะ อนุโมทนาบุญนำ
อนุโมทนา
อนุโมทนาบุญ
อันน้องไส้นะครับนำพี่น้องผู้ใดผู้อยากเฮ็ดนำกะ
เออผู้ใด
เรียนเชิญเด้อครับพี่น้องปองไป สวัสดีครับ